นายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่าอุจจาระราด ฝันเห็นตัวเอง อุจจาระราดเต็มที่นอน แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองเนี่ย ขี้แตก เต็มเตียง ฝันเห็นตัวเอง อุจจาระเลอะเทอะเต็มที่นอน ช่วงเนี้ยให้ระวังความขัดแย้ง ความสูญเสีย ไพ่บอกว่า ช่วงเนี้ยคุณน่ะจะได้เพลิดเพลินและมีความสุขกับการใช้เงิน ท่านจะมีเงินทองมากมาย คุณจะมีเงินทองมากมายและสามารถที่จะ ทำกำไรจากงานที่ตัวเองทำ ท่านมีดวงจะได้เงินก้อนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ท่านนับถือ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ย จะมีโอกาสที่ดี ในด้านการเงิน ช่วงนี้คุณน่ะจะสามารถทำงานหาเงินได้มากมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่ให้ระวังการทะเลาะวิวาท หรือการสูญเสียมิตรภาพ มีเกณฑ์อาจจะได้ไปงานศพญาติ หรือมีเรื่องเข้ามา ทะเลาะกับเพื่อนสาวคนใหม่ หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย ท่านจะหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีความสนุกสนานอย่างคาดไม่ถึงเข้ามา เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่มีเนี่ยก็จะทุเลาเบาบางหรือหมดไปนะคะ เลขนำโชค 7 9 7 9 7 7 9 7 ตามปกติฝันว่า อุจจาระเนี่ยหรือฝันเห็น อึเนี่ย ส่วนใหญ่จะถูกหวยได้เงินก้อนนะ ส่วนใหญ่คนที่ฝันเห็น อุจจาระ ฝันเห็นถังส้วม ฝันเห็นของสกปรกเนี่ย จะทำกำไรในธุรกิจได้อย่างงาม มีดวงถูกหวย จะได้ผลประโยชน์ อาจจะได้ของขวัญ ฝันเห็นอุจจาระของสัตว์เนี่ยจะค้าขายดี ฝันเห็นอุจจาระของตัวเองเนี่ยจะหาเงินได้จำนวนมาก ฝันเห็นอุจจาระของคนอื่นเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จำนวนมหาศาลมีเกณฑ์ถูกหวย ฝันเห็นอุจจาระของเด็กทารกเนี่ยท่านอาจจะได้ของขวัญของฝากหรือได้ลาภปากจากคนรู้จัก เลขนำโชค 03 03 797 797 0330 ค่ะ